ให้ส่วนราชการต่างๆร่วมกันพิจารณาจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรแบบเบ็ดเสร็จเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ซึ่งประกอบอาชีพทำนาไม่ได้ผลและจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อดำเนินงานศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ในลักษณะเช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่อำเภอภูสิงห์
ท่านก็อยากให้ทางรัฐบาลทางกปลแล้วก็เจ้าของงานคือกรมวิชาการเกษตรเนี่ยร่วมกันทำงานตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาขึ้นมา เพื่อค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆทุกอย่างทุกด้านในด้านการอาชีพนะครับของประชาชนที่นี่ เรียนแบบศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนื่องจากพระราชดำริของในหลวงที่ตอนนั้นมีท่านในหลวงตั้งไว้หกแห่งท่านก็อยากตั้งอย่างนี้บ้าง
ศูนย์พัฒนาด้านการเกษตรภูสิงห์เป็นแหล่งความรู้สำหรับประชาชนในเรื่องของการทำการเกษตรที่มีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาชีวิตและสร้างรายได้อย่างมั่นคงโดยเกษตรกรได้เรียนรู้เทคนิคการปลูกพืชเศรษฐกิจพืชอินทรีย์การปลูกมะนาวนอกฤดูการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและเกษตรทฤษฎีใหม่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับศูนย์พัฒนาด้านการเกษตรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษได้สอนให้ประชาชนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืชผลทางการเกษตรและการประกอบอาชีพหัตถกรรมพื้นบ้านรวมไปถึงครับที่ดินผืนนี้นะครับได้เป็นแปลงสาธิตในการปลูกพืชแบบผสมผสานซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งตามโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้ใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ นอกจากความรู้ในด้านการเกษตรกรรมแล้วโครงการส่งเสริมศิลปาชีพยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้วิธีการทอผ้าพื้นเมืองโดยเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกหม่อนการเพาะเลี้ยงตัวไหมตลอดไปถึงการทอผ้าในรูปแบบต่างๆเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
ได้ความรู้มากเลยค่ะ เรื่องการทอผ้านั่นแหละ แต่ต้องเรียนไปเรื่อยๆ แต่ก่อนก็ไม่รู้จะทำ เดี๋ยวนี้ ทำได้ทำได้และเลี้ยงเองด้วย
ด้วยน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทำให้วันนี้ชาวบ้านภูสิงห์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสร้างรายได้ควบคู่ไปกับการทำการเกษตรแนวอนุรักษ์พร้อมสืบสานศิลปวัฒนธรรมด้านงานหัตถศิลป์อันเป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน เจตรินมโนรมถ่ายภาพ ปณทัศน์กิติพงษ์ยิ่งยงทีมข่าวไทยทีวีรายงาน